สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้โอ้โหข่าวสารนั้นมากมายจริงๆ
ครับ
และแต่ละข่าวนั้นใหญ่มากๆนะครับ และแน่นอนนะครับก็คงจะไม่มีข่าวไหนใหญ่เกินกว่าเรื่องของการเตรียมตัวต้อนรับประธานาธิบดีสหรัฐ โดยเฉพาะยิ่ง
ไม่น่าเชื่อ
ผมเห็นข่าวแล้วแบบ
ข่าวที่บอกเนี่ย การข่าวเล็กไปเลยนะ
ฮะ
ข่าวเล็กไปแล้ว
ข่าวอะไรข่าวเล็ก
อืม
ข่าวโอบามาเนี่ย
โอบามาข่าวเล็กหรือข่าวใหญ่
ข่าวเล็ก
เหรอ
ที่จะไปวัดโพอ่ะ
ข่าวเล็ก
ไอ้ที่จะไปวัดโพไม่เท่าไหร่แต่ผมเห็นข่าวอะไรกาดของสหรัฐที่มาตรวจสอบสถานที่ก่อน
ข่าวเล็ก อ่า
มาดูอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูที่บริเวณรัฐสภาแล้วก็เจอตัวเงินตัวทองตกใจ <laughs> นึกว่ามังกรโคโมโด ของอินโด
อ๋อ
ตกใจเลยแบบ เฮ้ย คือแต่เราเห็นเป็นเรื่องปกตินะ
เรื่องปกติ
ครับ
นักข่าวต้องบอกเจ้าหน้าที่ต้องบอกว่าโอ้ยยังมีอีกเยอะ
อืม
ทั้งข้างนอกและข้างใน
แต่ข้างนอกข้างใน
มีอีกเยอะ แล้วก็มันตลกมากเพราะเห็นเขาแล้วเขาก็แบบ ซีเรียสกับเรื่องของปืนใหญ่
ครับ
ที่โชว์อยู่ใช่ไหมเขาก็ซีเรียสมากว่า
ครับ อืม
ซื้อปืนใหญ่ที่โชว์
ใช่
ทำไมอ่ะมันของโชว์
แต่เขาทำไมมันเป็นปืนใหญ่มันเป็นปืนอ่ะ
โอ้
อืม
เขาก็ต้องซีเรียสก็ต้องถ่ายเอา iPad ถ่าย เจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหนี่มันสมัยรัชกาลที่ 6มันไม่มีกระสุนมันเป็นปืนโบราณ
เออ
กลัวมันแถมปากกระบอกกลับมาหรือยังไง
อะไรก็ไม่รู้ฮะหลายเรื่อง
ครับ
นะใช่ไหมฮะอ่ะโอเคแต่ว่าเรื่องที่ เราส่วนใหญ่เราผู้ชายแล้วก็สนใจ
ครับ
แล้วก็รอมานานนะฮะว่าใครจะได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจากอังกฤษนะครับฤดูกาลหน้านะครับ2014 15 แล้วก็ไปจนถึง
หก
16ใช่
116 นี่ฮะ จากนี้ไปนะครับเราจะได้ยินชื่อบริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับอาจจะยาวหน่อยจำไม่ค่อยได้จำชื่อ CTH นะครับแล้วก็คุณคนนี้ฮะวิชัยทองแตงประธานกรรมการบริษัท
ครับ
CTH นะครับท่านคงได้ติดตามข่าวมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับว่า ทาง CTH คือเจ้าของลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกและฟุตบอลลีกในอังกฤษที่คนไทยสนใจมากที่สุดนะฮะ
อืม
นี่คือเจ้าของลิขสิทธิ์ครับ
ครับ
นี่ฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน4เจ้าแต่ก่อนหน้านี้ถ้าว่ากันถึงชื่อชั้นความโด่งดังความมีชื่อเสียงความโดดเด่นแล้ว CTH ก็อยู่ที่4ใช่ไหมฮะเขาก็ดู
อืม
True เป็นแชมป์เก่า True เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มาเป็น10 ปี
ครับ
ครับ
แล้วก็ดูของอากูใช่ไหมฮะ GMM Z นะฮะ
อืม
ก็ดูของอาเฮีย นะฮะเฮียฮอ Sunbox ก็ดู3เจ้านี้นะครับแต่นี่ฮะ คุณวิชัยทองแตงวันนี้แถลงข่าวนะครับ ทางบริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนั้นก็มีคนในตระกูลวัชรพลคือเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐร่วมบริหารอยู่ด้วยนะครับได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วครับคุณวิชัยก็บอกว่าการได้รับสิทธิ์ครั้งนี้ก็เป็นการตอกย้ำถึงความตั้งใจของทาง CTH ในการนำคอนเทนต์กีฬาชั้นนำระดับโลกมาสู่ผู้ชมชาวไทยให้ได้รับชมกันทั้งประเทศอย่างทั่วถึงซึ่งฟุตบอลอังกฤษเป็นฟุตบอลลีกที่ดีที่สุดในโลกในทุกวันนี้ CTH จะนำเสนอรูปแบบการถ่ายทอดสดในระบบดิจิตอลบรอดแบนด์เต็มรูปแบบและจะทำให้รายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเข้าสู่ทุกหนทุกแห่งในประเทศไทยอย่างทั่วถึงและระทึกใจในราคาย่อมเยานะครับ
อืม
นี่ฮะก็เป็นความภาคภูมิใจที่เขาได้นะครับเอาลองฟังเสียงการแถลงข่าวเขาหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
ใส่ว่าราคาที่ได้มาค่ะเท่าไหร่คะ
โอ้ คำถามที่ทุกคนก็ อยากทราบนะต้องเป็นคำถามยอดฮิตเพราะวันนี้ผมโทรศัพท์โดนโทรศัพท์มาเกือบ20
รอ
สาย มาขอทราบตัวเลขแต่พวกเราบางคนที่แม่นมากเลยบอกตัวเลขมาค่อนข้างจะ ใกล้เคียงมากเลย
7,000 หรือ 9,000 นะคะเอาเลข
เป็นอันนี้เรียกว่าเป็น จรรยาบรรณของ ผู้ร่วมวิชาชีพนะครับคือตัวเลขที่จะออกมานี้ต้องเป็นตัวเลขที่ออกมาจาก EPL ก่อน ถ้าเขาประกาศออกมาแล้วเราจึงจะประกาศตามได้ เราไม่สามารถประกาศไปก่อนได้
แล้วชนะคู่แข่งมากน้อยขนาดไหนอะคะ
ก็ยังไม่ทราบเลยกันครับเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน แต่ว่ากระบวนการประมูลเขา เป็นกระบวนการที่ ผมยอมรับว่าเป็นวางรายละเอียดได้ดีมากวาง condition ไว้ดีมากทำให้การเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ยากยิ่ง
เราชนะทูหรือว่าชนะใคร
คำว่าชนะก็คงหมายถึงชนะทั้งหมดนะครับ
คู่แข่งที่ตามมาค่ะเป็นใครคะ
ครับชนะคู่แข่งทั้งหมดที่ตามมา ครับ
เห็นทางสมาคมเคเบิลบอกว่าต่อไปอ่ะบอลลีกจะไม่เป็นจอดำอีกแล้วตรงนั้นมีสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์นั้นได้หรือเปล่าคะ ที่จะได้รู้กันอย่าง
ครับจอไม่ดำครับจอไม่ดำยืนยันว่าจอไม่ดำแน่
ใน network ของเฉพาะCTS หรือว่า
CTH เป็น มิตรกับทุกคน
อธิบายความหมายนี้ด้วยค่ะ
นะครับ เข้าใจไหมฮะความหมายให้ ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเขียนไม่ได้
CTH เป็นมิตรกับทุกคน ผู้ประกอบการซึ่งเป็นธุรกิจประเภทคล้ายคลึงหรือเหมือนกันหรือประเภทเดียวกัน เราก็
ไม่ได้กรอบไม่ได้จำกัดกรอบไว้เฉพาะที่เป็นผู้ถือหุ้น
ไม่จำกัดครับทุกอย่างคุยกันได้หมดครับ ทุกอย่างคุยได้หมด
นี่คือประธานกรรมการบริษัท CTS นะครับ จากนี้ไปนะครับก็คือคุณวิชัยทองแตงนะครับวันนี้ก็แถลงนะครับก็อย่างที่บอกครับยังไม่มีใครทราบว่าชนะมาเนี่ยชนะกี่พันล้านบาท
อืม
ครับ
อืม
นะครับชนะกี่พันล้านบาทเพราะว่าคุณวิชัยก็ให้เหตุผลว่าต้องให้เขาประกาศก่อน
ครับ
นะฮะ
อา
ให้ทางเจ้าของนะครับลิขสิทธิ์ประกาศก่อนแล้วเราถึงจะว่ากันไปได้นะครับซึ่งก็ แต่ก็มีการประมาณกันนะครับว่าคงจะไม่น้อยกว่า 7,000 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ไม่น้อยกว่า 7,000 ล้านบาท
ใช่ฮะ
อืม
แล้วตามกฎแล้วเนี่ย คนที่จะได้ชนะเลิศหรือว่าได้ลิขสิทธิ์ไปครองเนี่ยต้องมากกว่าอันดับ2เนี่ยไม่น้อยกว่า 10% ไม่น้อยกว่า 10% นะฮะแล้วมันก็มีรายงานว่าการประมูล พรีเมียร์ลีกในครั้งนี้นะฮะ มีการเสนอตัวเลขเงินประมูลรอบแรกวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากพรีเมียร์ลีกพิจารณาตัวเลขเงินประมูลที่แต่ละราย ก็พบว่าอันดับที่ 1 เสนอตัวเลขห่างจากอันดับที่ 2 ไม่ถึง 30% นะฮะ นี่นะครับคุณวิชัยทองแตงเนี่ยบอกว่า พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็จะช่วยให้เป้าหมายการขยายฐานลูกค้าของ CTH ตั้งเป้าหมายไว้ 7 ล้านครัวเรือนในอีก 3 ปีข้างหน้า
อืม
7 ล้านครัวเรือนในอีก 3 ปีข้างหน้านะฮะคุณ วัชรพลนะฮะ คุณวัชรพลรองประธานกรรมการ CTH เนี่ยฮะ
ที่นั่งอยู่ด้วย
ที่นั่งอยู่ด้วยที่ผมยาวนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
บอกว่าการออกอากาศพรีเมียร์ลีกจะครอบคลุมทั้ง 3 สกรีนไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์จอโทรทัศน์โทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันแล้วก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของ CTH ที่มีความเป็น Triple Play อันได้แก่เคเบิลทีวีอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์แล้วก็โทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต
ครับ
พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะไม่เกิดเหตุการณ์จอดำแน่ และสามารถรับชมผ่านฟรีทีวีได้ในบางคู่ตามข้อตกลงกับผู้จัด EPL ก็คือ English Premier League เนี่ยนะฮะ
อืม
เนื่องจากใช้วิธีการ feed สัญญาณผ่านเคเบิลใยแก้วใต้มหาสมุทรจากอังกฤษมายังห้องควบคุมสัญญาณในไทยผ่านระบบสายเคเบิล ทำให้สามารถควบคุมการล้นของสัญญาณได้ดีนะฮะ
ครับ
นี่นะครับแล้วก็ คุณวิชิตเอื้ออารีวรกุลอุปนายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยนี่นะฮะ เขาบอกว่าตอนนี้เตรียมช่องรายการเพื่อถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกไว้ 4 ช่องทั้งช่อง HD แล้วก็ช่องมาตรฐาน
อืม
วางแพ็กเกจการทำตลาดไว้ทั้งสิ้น 4 แพ็กเกจราคาตั้งแต่ 200 ถึง 500 บาทแพ็กเกจสูงสุดจะไม่เกิน 500 บาท ราคาแพ็กเกจจะต่ำกว่าเดิม 4-5 เท่า
อืม
ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้คำนวณดูว่าทุกวันนี้มีฐานสมาชิก 3.5 ล้านครัวเรือนคิดค่าใช้จ่ายเดือนละ 300 บาทระยะเวลา 3 ปีมีรายได้ มากกว่า 30,000 ล้านบาท นี่ฮะคือ
อืม
ง่ายๆก็คือว่า เราเนี่ยจะได้ดูพรีเมียร์ลีกในราคาที่ถูกลงอย่างที่เขาบอกเนี่ย200
ครับ
ถึง 500 บาทนะครับ
เออ
แล้วก็จะดูได้ในหลายช่องทางแต่ที่เน้นๆของ CTH ก็คือเขาเป็นระบบสายเคเบิล
ครับ
อ่า
สายเคเบิลก็คือไม่ได้ไปตามอากาศทุกวันนี้เราดู
อ่า
True เนี่ยก็คือว่ามันมีการส่งสัญญาณขึ้นท้องฟ้า
ใช้จาน
แล้วจาน True ดูดมาผ่านกล่องแล้วออกหน้าโทรทัศน์แต่อันนี้มันเป็นเคเบิล
ถูกต้อง เป็นเคเบิลใยแก้ว
ครับ
ข้อดีที่เรารู้อย่างพื้นๆเลยก็คือว่าฝนตกฟ้าร้องเนี่ยภาพมันไม่ดับ
ชัด
อืม
ชัดเสมอ
ใช่
ครับ แล้วก็สายเนี่ยมันก็มาดีไม่ดีสายเดียวกันกับอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ด้วย
ใช่
มันก็จะสามารถดูแบบย้อนหลังดูอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ
อืม
ก็ มีคุณวิชิตก็บอกนะครับ บอกว่า ในเรื่องของพันธมิตรนะครับ ถ้าแกรมมี่ RS หรือ True Vision ต้องการร่วมเป็นพันธมิตรกับเรา เราก็ยินดี อาจไม่จำเป็นต้องเน้นที่การขายสิทธิ์ด้วยตัวเงิน แต่เป็นการแลกคอนเทนต์ระหว่างกัน ซึ่งทำให้win-win ทั้งคู่ เช่นเดียวกับกรณี GMMZ ที่อาจร่วมมือส่งสัญญาณผ่านระบบดาวเทียมในพื้นที่ที่สายเคเบิลเข้าไม่ถึง เปิดโอกาสให้ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลมีโอกาสรับชมนะครับ นี่ครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าทาง GMMZ โดยคุณธนาเทียนอัจฉริยะประธานเจ้าหน้าที่บริหารก็มามอบกระเช้าดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับทาง CTH เร็วเลยนะฮะ
อืม
อืม
มาเลยนะครับ แล้วทางคุณวิชิตเวลาแถลงเนี่ยก็เอ่ยหมดเลย เอ่ยทุกเจ้าเลย ถ้าแกรมมี่ถ้า
ครับ
RS ถ้า True Vision ต้องการมาร่วมเรายินดี
ครับ
นะฮะก็คือทั้ง 4 เจ้าที่ร่วมแข่งขันกันนั่นแหละฮะ
ใช่
อืม
แล้วก็มีข่าวมีกระแสข่าวนะครับว่าทาง CTH ก็ได้มีการเจรจาเป็นพันธมิตรกับทางช่อง 3 แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าจะมีฟรีทีวีร่วมถ่ายทอดบางคู่ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปนั้น น่าจะเป็นช่อง 3 นี่นะฮะ
อ๋อ นี่
แล้วก็ทาง True Vision เนี่ยปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายที่ได้ถ่ายทอดฤดูกาลนี้แล้ว
ครับ
ครับ
ก็หมดแล้วปีหน้าก็ไม่ได้แล้วนะฮะล่าสุดก็มีหนังสือชี้แจงนะครับไปยังสมาชิกของ True Vision ก็บอกว่าพยายามเต็มที่แล้วในการที่จะ เสนอเพิ่มราคาการประมูลแต่ว่ามูลค่าในการประมูลครั้งนี้เนี่ยสูงเกินความสามารถทางธุรกิจของบริษัทก็เลยทำให้ไม่สามารถเอาชนะการประมูลได้
อืม
คุณสุภชัยเจรวานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ True Vision วันนี้ก็ได้มีแถลงการขออภัยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของ True Vision ที่ทำให้ผิดหวัง
ครับ
ในเรื่องนี้ แล้วก็บอกนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะพยายามจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมไปจัดซื้อไปพัฒนารายการอื่นๆทั้งด้านรายการกีฬาบันเทิงสาระความรู้ เอาที่มีคุณภาพระดับโลกเนี่ยนะครับมาทดแทนพรีเมียร์ลีกเนี่ยฮะ
ก็ต้องยอมรับว่าลำบากนะ
ลำบากเหมือนกัน
ลำบาก
ลำบากเพราะก็รู้ๆอยู่นะฮะ
ครับ
ว่าถ้าเป็นรายการกีฬาฟุตบอลแล้วเนี่ยนะครับก็พรีเมียร์ลีกนี่แหละหอมหวนที่สุด
ใช่ ใช่
แล้ววันนี้ก็เริ่มมีผลแล้วนะครับก็
ครับ
หุ้นทรูปิดตลาดวันนี้ก็ตกไป 1.63%
อืม
อืม
เรื่องของตลาดหลักทรัพย์เรื่องตลาดหุ้นนั้นบรรดานักวิเคราะห์อะไรเขาก็วิเคราะห์เอาไว้พรุ่งนี้ก็คงจะมีรายละเอียดเยอะเลย
ครับ
นะฮะพรุ่งนี้จะต้องมีรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยอย่างมากมายทุกกระเบียดนิ้ว
ใช่ครับ อืม
นะครับ
นะฮะแล้วก็รวมถึงจับตาความเคลื่อนไหวของแต่ละค่ายจริงอยู่ว่าถึงแม้ว่าทรูจะพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้นะฮะแต่แนวทางในการร่วมกันเนี่ยมันยังอาจจะมีอยู่
อืม
ทั้ง True ทั้ง Grammy ทั้ง RS เพราะอย่าลืมว่าการร่วมกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเงินอย่างเดียว
ครับ
มันแลกคอนเทนต์กันได้ อย่าง RS ตอนนี้เขามีอะไรอยู่ในมือมีฟุตบอลโลกนะอีก2ปีเองนะ
อืม
อืม
มีลาลิก้าของสเปน
ครับ
ซึ่งมันเป็นสองรายการที่น่าดู ใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่ทรู ถ้าเกิดไม่มีพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็โอ้โหลำบากนะฮะ
โอ้โหลำบาก
จะใช้คำว่าไม่มีอะไรเลยก็ว่าได้นะ
เออ
อืม
ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าหลายคนเนี่ยนะครับก็เป็นสมาชิกของ True เพราะต้องการจะดูฟุตบอลอังกฤษ
ใช่
สังเกตได้ตอนที่ฟุตบอลอังกฤษ พักฤดูกาลหรือหมดฤดูกาลเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็จะมีคนพักการเป็นสมาชิก True อยู่เยอะเลย
อ่า
ใช่ไหมฮะก็จะให้หยุดได้ประมาณ 2-3 เดือน
ใช่ใช่ใช่
หลายคนก็หยุด เพราะว่าเป็นสมาชิกไปก็ไม่ได้ดูอะไร
อืม
อืม
บอลอังกฤษยังไม่เริ่ม
อืม
พอเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ก็ค่อยเข้าเป็นสมาชิกใหม่
โอ้
แต่ทีนี้ไม่มีแล้วสิ
อืม
โอ้โห
ไม่มีแล้วเนี่ยจะทำยังไงนะฮะ
ครับ
เมื่อสักครู่ผมฟังรายการคมชัดลึกอาจารย์ที่บอกก็น่าสนใจนะฮะ
ว่าไงฮะ
อาจารย์คนนั้นก็บอกว่าการประมูล ให้ได้ลิขสิทธิ์ครั้งนี้นั้นมันมีรายละเอียดที่รายละเอียดมากก็เป็นรอบรอบแรกเสนอราคาไปนะครับแล้วก็มีรอบที่ต้องเขียน Marketing Plan บอกว่า ถ้าเกิดได้ไปเนี่ยจะถ่ายทอดยังไงเครื่องไม้เครื่องมือเป็นยังไง
ครับ
อืม
ครอบคลุมแค่ไหนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีข่าวที่ออกมาตอนหลังว่าเนี่ยพอ CTS ได้แล้วเนี่ยจะมีการไปร่วมพันธมิตรกับ True กับอะไรเนี่ย ในรายละเอียดการประมูลเนี่ยเขามีเงื่อนไขนะฮะว่า ถ้าได้มาแล้วเนี่ยนะครับห้ามไป sublicense ก็คือห้ามไปผ่องถ่ายไปแบ่ง ให้กับ
เจ้าอื่นเหรอ
Pay TV ด้วยกัน
อ๋อ
เออ
และโดยเฉพาะยิ่งให้กับผู้ที่ร่วมแข่งขันกันมา
เออ
อ้าว
เขาไม่ให้มีการฮั้วกันนะ
เออเออ
เออ
นี่นะฮะ
อืม
เขาระบุเอาไว้เลยนะครับอย่างทางด้านของ
อืม
CTS ก็ Pay TV True ก็ใช่แบบบอกรับสมาชิก
เออ
ใช่
และมีหนำซ้ำ2เจ้านี้ก็เป็น2ใน4เจ้าที่แข่งกัน
ครับ
อืม
นะฮะพอเจ้าหนึ่งได้ปุ๊บอ้าวแล้วก็พอได้มาปุ๊บก็ตกลงเขาจะไปแบ่งกัน
มันก็จะเป็นเหมือนกับหัวกันเลยดิ
อืม
ใช่เขาไม่ยอม
ครับ
อ๋อ
จะไปแลกคอนเทนต์ ก็ต้องดูเงื่อนไขอีกว่าได้หรือเปล่า
ก็ต้องดู
เออ
คงจะต้องขออนุญาตเขา
เออเออเออ
เออ
ขออนุญาตทางพรีเมียร์ลีก
ครับ
ว่าทำแบบนี้จะได้ไหม
ครับ
อืม
นี่แหละฮะ
โอ้โห
วันนี้เราติดแท็กเรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมครับติดแท็กเรื่องของนี่แหละฮะลิขสิทธิ์ฟุตบอลเนี่ยนะครับถ่ายทอดพรีเมียร์นะครับก็คือเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์พูดคุยกันเยอะมากนะครับ
ครับ